สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel นะคะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มีมี่ค่ะ อาจารย์มีเปลี่ยนแล้วนะคะ จากheallamee เป็นอาจารย์มีมี่เมตมันตรานะ ซึ่งแปลว่ามนตราแห่งความเมตตานะคะอ่ะก็เปลี่ยนต้อนรับเดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนที่ 7 ของปี ต้อนรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมจนถึง 22 พฤศจิกายน เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะก็ไตรมาสที่ 3 เดือนแรกของไตรมาสที่ 3 ของปีแล้วนะ ไวมากๆนะคะปีหนึ่งนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูภาพรวมดวงชะตาก่อนค่ะว่าเป็นยังไงนะ เอาละเรามาดูพลังงานของดวงดาวนะ การโคจรของดวงดาวที่เกิดปรากฏการณ์ใด ๆ ขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะวันที่ 2 กรกฎาคมนะ จะเกิดฟูมูลนะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ขึ้นในราศีมังกรนะ 10 องศาราศีมังกร ราศีมังกรเป็นธาตุดิน เกิดฟูมูลขึ้นในราศีธาตุดิน ความหนักแน่นความซีเรียส ความมั่นคง จะเกิดขึ้นแน่นอน แต่บังเอิญเจ้าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีมังกร ตอนนี้เขา retrograde คือเขาโคจรถอยหลังนะ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว 2 เดือนที่แล้วแล้วล่ะค่ะนะ เพราะฉะนั้นฟูมูลครั้งนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นฟูมูลที่มาเพิ่มความกดดัน มาทำให้คุณเห็นอะไรชัด มาทำให้คุณมีวินัยอะไรอย่างนั้นมากกว่านะคะ หลังจากนั้นวันที่ 10 กรกฎาคมนะ เจ้าดาวอังคารดวงนี้นะ ดาวพลังงานเทพเจ้าแห่งมาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันธาตุดินเช่นกัน คุณจะสังเกตได้ว่าพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะเกิดขึ้นในราศีธาตุดินทั้งหมดเนาะ อังคารเข้าสู่ราศีกัน บ่งบอกถึงลักษณะของความจู้จี้จุกจิก หรือการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดระเบียบ อังคารเป็นพลังงานเป็นเทพเจ้าแห่งมาพอเข้าสู่ราศีกัน การที่คุณอยากจะจัดระเบียบ การที่คุณอยากจะอยู่ในกรอบ ผสานกับพลังของฟูมูลในราศีมังกรเนี่ยอาจารย์ว่าค่อนข้างที่จะสเตรสในบางคนนะคะ คือค่อนข้างจะเครียดในบางคน หรือมีความกดดันอะไรในบางคนเนาะทีนี้เนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ย คลิปเดือนที่แล้วเนี่ยมีหลายท่านคอมเมนต์หาอาจารย์มาว่าอาจารย์พูดไทยคำอังกฤษคำฟังไม่ค่อยเข้าใจเลย อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะพยายามนะคะ แต่ภาษาอังกฤษที่อาจารย์ใช้มันเป็นศัพท์เฉพาะทางโหราศาสตร์ในบางครั้ง คือถ้าอาจารย์ไม่พูดเลยเนี่ยมันก็จะสื่อสารเป็นแบบไทยเนี่ยมันก็ได้แหละ แต่ว่าอรรถรสอ่ะ <laughs> อรรถรสอ่ะนะคะอาจารย์ไม่ได้อยากจะโชว์พาวว่ามันต้องภาษาอังกฤษเป๊ะอะไรไม่ใช่นะ แต่มันเป็นโหราศาสตร์แบบตะวันตกโอเค ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจารย์กำลังดูโหราศาสตร์แบบตะวันตกคือแบบฝรั่งนะคะแบบสากล เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะไม่มีคำภาษาอังกฤษเลยเนาะแต่อาจารย์จะพยายามพูดอังกฤษแล้วก็แปลเป็นไทยให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เข้าใจ มากๆยิ่งขึ้นเนาะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นวันที่ 10 กรกฎาคมดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่ 11 กรกฎาคมเจ้าดาวพุธดวงนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ร่วมกับดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีสิงห์อยู่แล้วนะคะส่งผลที่ดีมากๆต่อหลายๆคนในเรื่องของการเดินทางการเจรจาการสื่อสารใดๆนะคะวันที่ 18 กรกฎาคมก็จะเกิดนิวมูนพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่อยู่ในราศีกรกฎนะ24 องศา 25 องศาราศีกรกฎ ส่งผลต่อการเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะราศีธาตุน้ำทั้งหมดกรกฎมีนพิจิกคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์การที่จะ set up จะ settle จะมีการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะโดยเฉพาะ พวกราศีธาตุน้ำอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วล่ะจะส่งผลที่ดีกับคุณมากๆเลยนะคะหลังจากนั้น23 กรกฎาคมนี่เจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อน เจ้าดาวศุกร์ดวงนี้เนี่ยเจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะวาดมองไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยดวงนี้นะคะเจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะคะเจ้าดาวศุกร์กำลังจะ retrograde ก็คือโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 4กันยายน 4 September นะประมาณ 40 กว่าวันนะก็คือกินเดือนสิงหาทั้งเดือนเวลาที่เจ้าดาวศุกร์โคจรถอยหลังเนี่ยมันส่งผลมากมายดาวศุกร์เป็นดาวของความรักนะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินเงินสด cash flow นะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความงามความสวยงามหรือว่างานมงคลการแต่งงานก็ได้นะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังหรือว่า retrograde แปลว่าโคจรถอยหลังนะคะตั้งแต่ 23 กรกฎาคมจนถึง 4 กันยาเนี่ยทุกๆราศีอิทธิพลจะใกล้เคียงกันคือ 1 คุณอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆย้อนกลับแฟนเก่าหัวหน้าเก่าความคาราคาซังย้อนกลับ 2. ปมการเงินใดๆที่ยังสะสางไม่จบย้อนกลับมาหาคุณโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องหนี้สินคุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปจัดการมันนะฮะการลงทุนอาจจะไม่แนะนำมากๆเลยในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังหรือแม้กระทั่งเรื่องของความงามการทำศัลยกรรมอาจารย์จะบอกว่าถ้าเกิดว่าทำก่อนล่วงหน้านั้นได้ก็จะดีมากๆบางราศีอาจจะส่งผลน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะส่งอิทธิพลนะคะจะส่งอิทธิพลไม่มากก็น้อยนะการที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังเนี่ยปีที่แล้ว ดาวศุกร์ไม่ได้ retrograde เลยนะคะปีนี้ retrograde แค่40กว่าวันก็คือโคจรถอยหลังแค่40กว่าวันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวต้อนรับพลังงานโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภชาวราศีตุลเนาะเพราะ2ราศีนี้มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าลัคนาตัวเองนะคะก็จะส่งผลชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยล่ะ หลังจากนั้นวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะปลายเดือนนะเจ้าดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ก็จะส่งผลต่อพลังงานความกระชุ่มกระชวยความสุขหรือพลังงานในรูปแบบของการเฉลิมฉลองการสังสรรค์ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นในระดับประเทศหรือระดับโลกเลยก็ได้นะคะดาวอังคารก็อยู่ในราศีกันอีกนะก็ส่งผลในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนอกจากพลังงานในเชิงบวกแล้วยังมีพลังงานที่ส่งผลในเชิงลบได้ด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากตลอดทั้งเดือนเลยคุณจะเห็นว่าเจ้าดาวอังคารเห็นไหมคะเนี่ยดาวอังคารทำมุมเล็งกับดาวเสาร์อยู่เนี่ยนะคะอังคารในราศีกันจะทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังอยู่ในราศีมีนนะมุมเล็งคือมุม180หมายถึงมุมตรงข้าม opposite เนาะตรงข้ามกันมันจะย้อนแย้งมันจะขัดแย้งกันอังคารคือพลังงานความรุนแรงดาวเสาร์คือเจ้าแห่งระเบียบวินัยคือคนที่จะมาตีกรอบให้คุณเป็นดาวแห่งการทำลายอย่างหนึ่งเนาะการที่ทำมุมเล็งกันเนี่ยอุบัติเหตุนะคะอาการเจ็บป่วยโรคภัยความไข้เจ็บหรือการกดดันความตึงเครียดก็สามารถเกิดกับคุณหลายๆคนได้เช่นกันนะคะอังคารกับเสาร์เล็งกันตลอดทั้งเดือนเลยล่ะนะคะแล้วอังคารดวงนี้ยังคงทำมุม square เนี่ยเส้นนี้นะคะทำมุม square กับยูเรนัสที่อยู่ในราศีพฤษภธาตุดินเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ส่งผลตลอดทั้งเดือนเช่นกัน คือเป็นพลังงานความรุนแรงพลังงานของเรื่องของโทสะอารมณ์ความใจร้อนนะหรือปัญหาสุขภาพเดือนนี้ทั้งเดือนแหละนะฮะหลายๆราศีเจอเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูแต่ละราศีกันค่ะ เอาละค่ะมาเรื่องแรกกันเลยในด้านของการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้นะคะอาจารย์จะบอกว่ามันไม่ค่อยส่งผลและก็โดดเด่นสักเท่าไหร่นะฮะแต่ดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยเขาโคจรถอยหลังในเรือนการงานของคุณเพราะฉะนั้นการเงินกับการงานของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเกี่ยวพันกันในเดือนนี้มากหน่อยโดยเฉพาะเงินอะไรที่มันได้จากงานแล้วมันเป็นงานที่ยังทำไม่เสร็จยังไม่จบอาจารย์จะเอางานกับเงินมาเกี่ยวกันเลยแล้วกันนะคะเพราะเงินอย่างเดียวไม่เด่นเนาะเงินอะไรที่มันเกี่ยวกับงานแล้วงานนั้นยังทำไม่เสร็จปิดดีลไม่ได้หรือยังเป็นปัญหาเป็นปมคาราคาซังอยู่งานนั้นจะโดนย้อนกลับมาให้คุณทำใหม่ แก้ใหม่สะสางมันใหม่แล้วจะเป็นที่มาของเงิน จะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่านะคะแต่ถ้าคุณไม่สามารถแก้ได้สะสางได้ทำมันได้คุณก็ไม่สามารถที่จะเจอกับพลังงานทางการเงินที่ดีได้ด้วยเช่นกันเนาะโดยเฉพาะในช่วง 23 กรกฎาคมจนถึง 4 กันยานะซึ่งเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังในเรือนการงานของคุณนะในเรื่องของงานก็เหมือนกันล่ะถ้าเป็นงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินนะฮะ การงานชิ้นงานหรือสิ่งที่คุณทำหรือโปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการพินิจพิเคราะห์พิจารณาหรือย้อนเอาของเก่ากลับมาเล่าใหม่กลับไปทำงานเก่ากลับไปทำสิ่งเก่ากลับไปเจอสิ่งเก่าอะไรแบบนี้นะซึ่งเป็นลักษณะพลังงานแบบนี้ถือว่าดีไหมหรออาจารย์มองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่านะคะในการที่จะแก้ไขสิ่งที่พลาดหรือว่าซ่อมแซมสิ่งที่ผิดให้มันส่งผลและให้มันสามารถต่อยอดอนาคตด้านการงานของคุณได้นะ ในเรือนตัวคุณเองเนี่ยวันที่ 6 พฤษภาคมมันเกิด Lunar Eclipse ก็คือจันทรุปราคาเต็มดวงคือการจบสิ้นอะไรบางอย่างแล้วมันเกิดขึ้นในเรือนราศีพิจิกแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยมันจบอะไรบางอย่างถาวรแล้วหลายคนออกจากงานเก่าเริ่มงานใหม่แล้วนะหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่เขาเรียกว่าจบความสัมพันธ์กับครอบครัวจบกับสามีนะจบกับคู่นะฮะหรือจบกับครอบครัวก็เป็นไปได้แล้วเช่นกันนะฮะซึ่งพลังงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลต่อชาวพิจิกอย่างชัดเจนและพิจิกอะเป็นราศีแห่งแมงป่องสกอร์เปียนนะเห็นความพยาบาทเป็นของหวานอยู่แล้วบางทีเนาะการให้อภัยคือเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากสำหรับพิจิกบางคนอยู่แล้วนะคะแต่เดือนนี้จักรวาลกำลังเคาะคุณเนาะ ดาวศุกร์ก็โคจรถอยหลังดาวทุกดวงดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่5ของคุณก็โคจรถอยหลังยูเรนัสเนปจูนมันส่งผลให้คุณเนี่ยอาจจะต้องทบทวนตัวเองกลับมาดูแลทบทวนตัวเองนะหลายคนเรื่องความสัมพันธ์เชิงคู่อาจารย์ว่ามีการจบเลิกลาหย่าร้างแล้วหรือเปล่านะคะตั้งแต่พฤษภาที่ผ่านมาถ้ายังไม่มีคุณมีเกณฑ์นั้นตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่7ยูเรนัสก็เรือน7การจบแบบฉับพลันแบบปุบปับฉับพลันจบแบบไม่ทนน่ะสีไม่ทนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าฉับพลันจบฉับพลันซึ่งหลายคนก็มีแบบฉันอยากหย่าตั้งนานแล้วคาราคาซังไม่ได้สักทีเนี่ยมาแล้วนะคะมาแล้วพลังงานตรงนี้เนาะมาแล้วนะคะ ซึ่งดาวศุกร์จะนำความรักเก่าคนเก่าๆย้อนกลับมาหาคุณด้วยได้ไหม จะเป็นในเชิงได้นะแต่จะเป็นในเชิงของคนที่อาจารย์ว่า จบไปแล้วอะต้องจบไปแล้วก่อนเพราะมันย้อนแย้งอะค่ะพลังงานของคุณในปีนี้มันเป็นพลังงานของการที่คนต้องเลิกก่อนถึงเจอของใหม่ทีเนี้ยไอ้ของเก่าสามารถกลับมาได้ไหมไอ้คำว่าของเก่าที่อาจารย์หมายถึงอะคือแฟนที่คบกันนานแล้วนะแล้วกลับมาคบกันใหม่อย่างเงี้ยคือคุณเนี่ยคบกับคนคือคุณคบกับคนที่หนึ่งอยู่ใช่ไหมไอ้คนที่หนึ่งเนี่ย คุณเลิกไปนานแล้วแล้วตอนนี้คุณปัจจุบันเนี่ยคุณอยู่กับคนที่สองคนที่สองเนี่ยคุณต้องเลิกจบก่อนแล้วเผลอๆไอ้คนที่หนึ่งกลับมาคบกับคุณใหม่อะไรแบบเนี้ยแฟนเก่ากลับมาเล่าใหม่เขาเรียกเนาะเป็นอย่างนั้นนะพิจิกเนาะ พลังงานจะเป็นลักษณะรูปแบบนี้ค่ะในเรื่องของครอบครัวเกิดฟูลมูลขึ้นในเรือนที่3พี่น้องลูกพี่ลูกน้องจะมีความเด่นชัดกับคุณมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อความเร็วรถนะ รถเรือเครื่องบินยานพาหนะความเร็วการเดินทางระยะสั้นๆหรือการโลจิสติกขนส่งจะส่งผลดีกับคุณมากนะคะในเดือนนี้นะชาวพิจิก New Moon ที่เกิดขึ้นในเรือนที่ 9 เรือนการต่างประเทศ หลายคนถ้าต้องการศึกษาต่อ เรียนต่อเดินทางต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับ ความรู้ ศาสนาหรือการต่อยอดความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมเนาะเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมเดือนหนึ่งนะคะปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะต่อยอดความรู้ส่วนนี้นะคะแล้วก็เรียนต่อไปสอบเข้าแล้วมีเกณฑ์จะได้อะไรอย่างเงี้ยสามารถเกิดขึ้นในเดือนนี้ทั้งหมดนะ ดาวอังคารย้ายเข้าในเรือนราศีกัน 1 2 เรือนที่11สิ่งที่ต้องระวังเลยอังคารเป็นพลังงานเนาะอังคารเป็นพลังงานของเทพเจ้าแห่งมานักรบอะเวลาเขาย้ายเข้าในเรือนที่11มันคือเพื่อนฝูงสังคมเซาท์โพสเป้าหมายของคุณน่ะ หลีกเลี่ยง การครอบงำผู้อื่นด้วยอัตรา <laughs> บางทีคุณอาจจะอยากไปครอบงำใครเพื่อนฝูงสังคมที่คุณอยู่ด้วยอัตตาของคุณก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องตรงนี้ก่อนนะคะหลีกเลี่ยงตรงนี้ก่อนพิจิกแล้วคุณน่ะเป็นเจ้าแห่งการครอบงำบงการอยู่แล้วในความเป็นจริงอะเนาะชอบชักใยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานที่เกิดขึ้นในเดือนนี้การอยากครอบงำการอยากให้เป็นไปตามใจเราหรือการบงการมันจะเกิดขึ้นแรงหน่อยนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงที่เราอยู่ ทีนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ทาโร่3ใบสิ โอ้โห5ถ้วยจริงๆด้วยนะคะของเก่ากลับมาเล่าใหม่5ถ้วยบ่งบอกถึงลักษณะของปมในใจชัดเจนอันนี้เนาะสิ่งที่มันปิดบังซ่อนเร้นในใจปมในใจสิ่งที่มันยังสะสางไม่ได้ยังคลี่คลายไม่ได้มันปรากฏขึ้นมาแสดงว่าสิ่งเหล่านี้จะโดนกระตุ้นขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกและก็จิตเหนือสำนึกของคุณน่ะ The Page of Cup ไพ่ปาฏิหาริย์ Miracle ไพ่ใบนี้หมายถึงปาฏิหาริย์หมายถึง Miracle หมายถึงสิ่งที่สามารถอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นเองในเดือนนี้นะคะ พิจิกอะเดือนนี้คุณไม่ได้เด่นชัดไปในทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าจะให้อาจารย์พูดว่า มันดูเด่นที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะของการงานเนาะ ที่มันเด่นขึ้นมากว่าเรื่องอื่นน่ะคือการงาน ที่ต้องกลับไปแก้ไขงานเก่ากลับไปจัดการงานเก่ากลับไปสะสางสิ่งที่ไม่อยากทำแต่ขอให้คุณเชื่อนะว่าคุณสามารถจัดการแก้ไขมันได้นะ The Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ดีค่ะพลังงานค่อนข้างนิ่ง ชาวพิจิกในเดือนนี้ หรือว่าคุณเจอมาอ่วมแล้วหรือเปล่ากับเรื่องการจบการเลิกการเปลี่ยนแปลงหรือการจบสิ้นอะไรบางอย่างปัญหาคุณเจอมาจนหนักแล้วหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่จักรวาลอยากให้คุณได้พักหายใจก่อนเนาะ <laughs> พักหายใจก่อนทีนี้ Oracle ค่ะอาจารย์ขอความรักความสัมพันธ์3ใบสิ Soul searching การตามหากันทางดวงวิญญาณนะคะ การตามหากันทางจิตวิญญาณบ่งบอกถึงลักษณะที่อาจารย์พูดอ่ะ มันเป็นเหมือนกับคนสองคนคบกันอยู่ๆก็เลิกกัน แต่การเลิกกันของสองคนนี้มันเลิกกันเพราะว่าต่างคนต่างไปเติบโต จนต่างคนต่างไปเรียนรู้การใช้ชีวิตพอมีความพร้อมพลังงานจะจูนคุณสองคนให้มันเข้าหากันใหม่ให้มาเจอกันใหม่ โอเคให้มาเจอกันใหม่ อาจารย์ก็มีลูกค้าหลายคนที่ เจอเรื่องราวเหตุการณ์แบบเนี้ยอยู่ๆจักรวาลทำให้คุณพรากจากกันให้คุณต่างคนต่างไปเติบโตใช้ชีวิตซึ่งกันและกันสุดท้ายได้หวนกลับมาครองคู่กันใหม่มีค่ะมีจริงๆเนาะ พิจิกคุณก็มีพลังงานตรงนี้อยู่ จริงๆด้วย Karmic Relationship ความสัมพันธ์แบบคู่กรรมคุณรู้ไหมว่าไพ่ใบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีพลังงานของการที่โดนร้อยรัดไว้ด้วยกรรมคำว่ากรรมเนี่ยทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีนะคะการร้อยรัดด้วยกรรมมันหมายถึงการที่ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นได้ยาก เลิกกันยากขาดกันยากชาตินี้ว่างั้น Karmic Relationship ความสัมพันธ์เชิงคู่กรรมอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากที่ในลักษณะของการที่ถ้าคุณไม่อยากให้มันจบนะคือหมายว่าให้มันเกี่ยวข้องกันไปตลอดมันโดนร้อยรัดกันด้วยกรรมอ่ะ unforgettable คุณดูสิ ใช่เลย ใช่เลยใช่เลยคนเก่าย้อนคืนแน่ค่ะพิจิกนะคะ คนเก่าย้อนคืนด้วย unforgettable หมายถึงการที่ไม่สามารถจะลืมได้ ไม่สามารถจะลืมสิ่งที่เกิดไม่สามารถลืมความหอมหวานในความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นได้เมื่อไพ่สามใบนี้ปรากฏอาจารย์จะบอกเลยว่าคนรักเก่าหวนคืนแน่นอนพิจิก อยู่ที่การที่เขาหวนคืนเนี่ยคุณจะรับมือกับมันยังไง คุณจะรับมือกับมันยังไงคุณจะเริ่มต้นใหม่แบบไหนคุณจะ set zero แบบไหนคุณจะเซตศูนย์หรือคุณจะเริ่มจาก5อะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นอยู่กับคุณนะแต่อาจารย์แนะนำนะคะ ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีความสัมพันธ์เก่าคนเก่าย้อนกลับมาเล่าใหม่คุณต้องเซตศูนย์ค่ะ ตกลงคุยและเคลียร์ในสิ่งที่ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้สลายปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนทั้งหมดไม่งั้น มันจะกลับมา repeat pattern น่ะ อีหลอบเดิมๆของอีเรื่องราวเดิมๆเก่าๆจะกลับมาถ้าคุณยังสะสางปมกันไม่ได้โอเคพิจิก ดีค่ะนะคะ คอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยตอนนี้ใครเริ่มเจอสถานการณ์แล้วมั่งนะคะที่คุณดูคลิปอาจารย์อยู่เนี่ยใครเริ่มเจอสถานการณ์ที่อาจารย์พูดแล้วบ้างนะคะก็ลองดูมันเป็นภาพรวมดวงชะตาเนาะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โหคนพิจิกกี่คนล่ะในโลกใบนี้ในจักรวาลเนี่ยนะคะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตรงทุกคนมันจะมีบ้างแต่มันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะขอบคุณมากเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนนี้พิจิกสู้ๆนะคะคนรักเก่ากลับมาก็ set zero เชื่ออาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ